เห็นเงินเข้าวันละหมื่นสองหมื่นแบบนี้แล้วชื่นใจมากๆดีใจมากๆโค้ชบียินดีด้วยนะครับหลายคนนะครับทำนายหน้า TikTok ทำแบบงูงูปลาปลาไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนะครับพอทำไปแล้วยอดวิวไม่ขึ้นไม่มียอดสั่งซื้อทำไปสักพักก็ท้อก็เลิกแล้วก็ออกจากธุรกิจไปครับแล้วก็บ่นว่าทำนายหน้า TikTok ทำไม่ได้จริงหรอกหาเงินไม่ได้จริงหรอกมันยากเกินไปจริงๆแล้วเป็นที่คุณไม่มีความรู้ในการลงมือทำต่างหากโค้ชบีอยากจะบอกเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าถ้าเกิดคุณเรียน TikTok กับโค้ชบีโค้ชบีไม่ได้สอนให้คุณเป็นแค่นายหน้าอย่างเดียวเท่านั้นนะครับการเป็นนายหน้าตาม step ของโค้ชบีนั้นเนี่ยมันคือ step แรกครับผมแน่นอนคุณเริ่มเข้ามาใหม่ๆในออนไลน์ใหม่ๆใน TikTok ใหม่ๆคุณไม่มีสินค้าเป็นของตัวเองยังไม่รู้จะขายอะไรยังไม่มีเงินลงทุนเริ่มที่นายหน้าก่อนเลยครับเพราะมันจะทำให้คุณนั้นเนี่ยไม่ต้องลงทุนกับสินค้าแต่การเป็นนายหน้ามันมีข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงครับมันเป็นการ test ตลาดโดยที่คุณไม่ต้องลงทุนอะไรเลยคุณจำไว้เลยนะครับถ้าคุณจะขายของออนไลน์คุณต้องรู้ตลาดก่อนครับว่าตลาดต้องการอะไรคุณถึงจะขายอันนั้นแล้วการเป็นนายหน้านี่มันคือการ test ตลาดโดยที่คุณไม่ต้องลงทุนเองเลยครับถ้าเกิดคุณรีวิวสินค้าใดสินค้าหนึ่งสักสิบคลิปยี่สิบคลิปทำแล้วมันไม่ติดไม่มีคนสั่งซื้อคุณไม่ได้ค่าคอมเลยคุณก็เปลี่ยนสินค้าใหม่ได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องสูญเสียอะไรเพราะเป็นนายหน้าคุณไม่ต้องลงทุนเองแต่ถ้าเกิดคุณทำคลิปแล้วมันติดขึ้นมาค่าคอมเข้ารัวๆนั่นแหละครับคือการ test ตลาดด้วยการที่คุณไม่ต้องลงทุนนี่คือ key สำคัญนะครับคนหลายคนไม่เคยรู้ว่าการเป็นนายหน้า TikTok นั้นเนี่ยมันคือการ test ตลาดไปในตัวคิดแต่ว่าการเป็นนายหน้า TikTok คือการหารายได้เข้ามันเป็นแค่ส่วนเดียวเท่านั้นแต่ถ้าเกิดคุณเรียนกับโค้ชบีโค้ชบีจะสอนแบบนี้กับคุณครับเมื่อคุณรู้แล้วนะครับให้คุณหาสินค้านั้นมาขายเองเข้าสู่ step ที่สองครับเป็นเจ้าของสินค้าเองซื้อสินค้านั้นมาขายเองบวกกำไรเพิ่มได้ครับเป็นนายหน้า TikTok คุณได้ค่านายหน้าอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของสินค้าเองกำไรคุณจะมากขึ้นครับคุณจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณก็จะมีธุรกิจเป็นของตัวคุณเองแล้วครับไม่ได้เป็นนายหน้าเขาตลอดไปแล้วที่สำคัญนะครับมันจะไม่มีทางขาดทุนครับเพราะคุณได้ทำ step ที่หนึ่งมาแล้วคุณรู้แล้วว่าอันเนี้ยมันขายดีพอคุณทำ step ที่สองอันเนี้ยคุณลงทุนไปแล้วคุณจะไม่มีวันขาดทุนครับเพราะตอนคุณเป็นนายหน้าเขาคุณขายดีคุณเอามาขายเองคุณก็ทำแบบที่คุณเคยทำมาแล้วมาก่อนว่ามันขายดีอย่างนี้แหละครับคุณจะไม่ขาดทุนและ step ที่สามก็คือ step ของการขยายตัวครับ step ของการให้คนอื่นมาดึงสินค้าคุณไปเป็นนายหน้าครับให้คนอื่นช่วยคุณหาเงินมีกฎการผ่อนแรงตื่นตอนเช้ามาคุณไม่ต้องทำคลิปเองแล้วครับคุณดูแค่ยอดเข้าครับว่าวันนี้เงินเข้าเท่าไหร่แบบนี้แหละครับมันถึงจะมีธุรกิจได้ด้วยตัวเองโดยสมบูรณ์เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดคุณอยากเรียน TikTok แบบนี้ที่ไม่ใช่สอนแต่การเป็นนายหน้าแต่สอนให้คุณมีธุรกิจด้วยตัวคุณเองอย่างที่โค้ชบีพูดนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยคอร์ส TikTok โค้ชบีมีทั้งหมดสามแบบด้วยกันแบบแรกเลยก็คือแบบเป็นหนังสือครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่เบี้ยน้อยหอยน้อยนะครับราคาสองร้อยกว่าบาทนะครับชื่อว่าหาเงินล้านง่ายๆด้วย TikTokShop ฉบับทำได้จริงไม่มโนสอนผู้เริ่มต้นครับว่าผู้ติดตามไม่ครบพันจะเป็นนายหน้าได้ยังไง ติดตะกร้าลงคลิปยังไงทำคลิปยังไงให้หยุดนิ้วคนดูเลือกสินค้ายังไงยังไม่รู้จะขายอะไรควรเลือกอะไรดีมีสอนอยู่ในหนังสือเล่มนี้เลยสอนละเอียดชนิดที่เรียกว่ากดปุ่มตามรูปในหนังสือได้เลยถ้าสนใจนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยอันที่สองนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือครับอยากนั่งเรียนมากกว่าครับอยากลงรายละเอียดเชิงลึกที่มากกว่าหนังสือนะครับแนะนำอันที่สองเลยครับคือคอร์สเรียนออนไลน์นะครับชื่อว่า TikTok พันบ้านง่ายนิดเดียวสอนทุกแง่มุมของ TikTok แบบละเอียดยิบทั้งแบบฝั่งนายหน้าและแบบเป็นเจ้าของสินค้าเองรวมถึงไอ้สาม step ที่เมื่อกี้พูดนะครับก็สอนในคอร์สออนไลน์คอร์สนี้ด้วยเช่นกันพร้อมเรียนทันทีแล้วนะครับสมัครปุ๊บแอดมินจะดึงคุณเข้ากลุ่มเข้าไปเรียนได้เลยความยาวคอร์สยี่สิบชั่วโมงแล้วกล้าบอกเลยนะครับว่าเป็นคอร์ส TikTok ที่ละเอียดที่สุดในประเทศไทยแล้วครับถ้าสนใจนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยชื่อคอร์สอีกทีนะครับว่า TikTok พันบ้านง่ายนิดเดียวครับและตะกร้าที่สามนะครับคอร์สสอนสดเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลยถ้าไม่เป็นโค้ชบีไม่ให้คุณกลับบ้านครับคอร์สนี้นะครับเป็นคอร์สสอนสดซึ่งจะจัดขึ้นรอบต่อไปนะครับในวันอาทิตย์ที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้นะครับที่โรงแรมวาเลียถนนสุขุมวิทซอยยี่สิบสี่ครับสอนกันตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยนะครับและถ้าเกิดใครเรียนคอร์สสอนสดคอร์สนี้นะครับโค้ชบีจะแถมคอร์สออนไลน์ที่เมื่อสักครู่โค้ชบีพูดถึงนั้นเนี่ยให้คุณไปด้วยฟรีๆให้คุณไปเรียนส่งเสริมซึ่งกันและกันและในวันเรียนวันนั้นโค้ชบียังจะตั้งกล้องนะครับบันทึกภาพการสอนสดของโค้ชบีในวันนั้นเนี่ยเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อให้คุณกลับไปเรียนทบทวนย้อนหลังได้ตลอดชีวิตไม่มีหมดอายุครับแล้วที่พิเศษสุดมากไปกว่านั้นนะครับโค้ชบียังจะแถมหนังสือเล่มนี้ให้คุณด้วยครับชื่อหนังสือว่าจากศูนย์สู่ล้านด้วย TikTok นะครับเป็นหนังสือที่โค้ชบีเขียนเองกับมือครับเป็นหนังสือที่สรุปสาระสำคัญสำคัญในการทำ TikTok โดยที่คุณเริ่มต้นจากความรู้เป็นศูนย์เลยครับจนกระทั่งคุณมีรายได้หลักล้านต่อเดือนบน TikTok ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้วและที่สำคัญนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับมีเงินคุณก็ซื้อไม่ได้ครับเพราะโค้ชบีไม่มีขายที่ไหนนะครับแต่มีแจกให้ครับเฉพาะคนที่เรียนคอร์สสอนสดเจอตัวจับมือทำกับโค้ชบีเท่านั้นถ้าคุณอยากเรียน TikTok แบบจริงจังหัวช้าไม่เก่งเทคโนโลยีสูงอายุกลัวตามไม่ทันเรียนคอร์สสอนสดเลยครับแนะนำครับผมถ้าอยากเรียนคอร์สสอนสดนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเพิ่มเติมได้เลยถ้าคุณสั่งซื้อแล้วเนี่ยแอดมินจะส่งเป็นโปสการ์ดหนึ่งใบให้คุณไปครับเมื่อคุณได้รับโปสการ์ดอันนั้นให้สแกนโปสการ์ดเข้ามาครับแล้วเดี๋ยวแอดมินจะลงทะเบียนเรียนให้คุณนั่นเองครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็คือคอร์ส TikTok ของโค้ชบีนะครับไม่ว่าจะเป็นตะกร้าที่หนึ่งหนังสือตะกร้าที่สองคอร์สออนไลน์นะครับตะกร้าที่สามคอร์สสอนสดนะครับสะดวกแบบไหนชอบแบบไหนทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินแบบนั้นได้เลย
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์